สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า วันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่สามสิบเมษายนนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวัน คล้ายวันเกิดของพี่โยนะจ๊ะนี่ พี่โยก็เลยเตรียม มา ใส่บาตรทำบุญวันเกิดตอนเช้ากับแมรี่นะจ๊ะ ซึ่ง แมรี่ก็จะใส่บาตรใส่อะไรของแมรี่ประจำนั่นเลยนะจ๊ะแต่ว่าพี่โย ก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าตื่นเช้ามาก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปทำงานเลยจ้ะหรือว่าก็จะมีเวลาก็เฉพาะ วันหยุดที่ว่าเป็นวันพระวันอะไรที่ไปวัดไปอะไรอย่างงี้นะจ๊ะแต่บางวัน ส่วนมากก็ไม่ได้ไปนั่นแหละจ้ะก็เลยอาศัยว่า ไปทำบุญวันช่วงเวลาว่างอะไรอย่างงี้นะจ๊ะแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดพี่โยก็เลยยังไม่ไปทำงานนะจ๊ะก็เลยจะขอรอ เอ่อมาทำบุญพ่อเมลี่นะจ๊ะใส่บาตรพ่อเมลี่นะจ๊ะ นู้นเมลี่ก็กวาดถนนอยู่นู่นจ้ะ <laughs> ขยันที่เช้าเลยนะจ๊ะนู่น วันนี้ ใส่ ชุดลายทั้งชุดเลยนะจ๊ะนั่นแหละ
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
วันนี้วันเกิดลูกสาวอวยพรก่อนจะเช้าด้วยนี่เออนี่
Happy birthday นะลูกเด้ออายุมั่นขวัญยืนลูกสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะจ้าอยู่
เออ
เป็นลูกให้แม่ได้ดูแลไปหรือว่าดูแลแม่ไปนานๆเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่ก็อยู่ดูแลกับลูก <laughs> นานจ้า
หลักลูกหลักเลยนั่นดิ หลักลูก
จ้าเดี๋ยวรอใส่บาตรพอก็แม่ลีจ้ะเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะว่าวันนี้มีอะไรที่ว่าพี่โยซื้อมาที่จะมาถวายนะจ๊ะนี่ นะจ๊ะแมรี่รักลูกโยลูกโยก็รักแมรี่เหมือนกันเลยนะจ๊ะนี่ <laughs> เป็นห่วงกับแมรี่เลยจะมีเหลืออยู่คนเดียวเลยนะจ๊ะนี่ก็เลย เวลานั้นก็ไปไหนก็ อยากพาไปนะจ๊ะพาไปเที่ยวไปแล้วแล้วก็อยากให้กินอะไรก็ ซื้อกินแต่แมรี่ก็ ไม่ค่อยกินไม่ค่อยไปนะจ๊ะนี่
เขา เขาซื้อมาให้เรื่อยเลยจ้ะบางเขาไปเที่ยวน้ำตกก็ร้านเนี่ยเขาก็ได้ทุเรียนมาให้แม่จ้ะ แม่กินเกือบหมดถาดเลยถาดหนึ่งสามร้อย
ซื้อให้คนเดียวเลยเดี๋ยวจะถาดหนึ่งก็จะได้ไปดูกันนะจ๊ะว่าวันนี้พี่โยเตรียมอะไรไว้ใส่ ถวายพระในวันเกิดนะจ๊ะ นะจ๊ะ อันนี้พี่โยก็ซื้อมานี่ก็นี่นะเป็นยาสามัญประจำบ้านเรานี่แหละนะจ๊ะ เป็นพวกยาแก้ไอยาขับลมแล้วก็เกลือแร่ยามอง ยาธาตุน้ำขาวยาธาตุน้ำแดงนะจ๊ะ ที่ว่าไว้สำหรับ ธรรมดาฉุกเฉินที่ว่าไม่เป็นอะไรมากที่ไม่ต้องไปหาหมอนะจ๊ะอย่างยาแก้องแก้ไออะไรอย่างเงี้ยจ๊ะ จะมีธูปเทียน
คือเอาไปดู
อันนี้นี่ก็เป็นข้าวนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาแล้ว
แล้วก็น้ำแล้วก็ โอ้ปลาทูทอดนะจ๊ะนี่ นี่จ้ะ จะเป็น
ตั้งตัวไว้ก่อนแล้วมันก็ จะเห็นโอนใส่กันเอามา
เดี๋ยวก็เตรียมเอาไว้ ถวายพระนะจ๊ะ หลวงพ่อก็มาแล้วเด้อจ้ะนู้อยู่บ้านประมอมอยู่จ้ะเดี๋ยวท่านก็จะเดินมาแล้วนะจ๊ะ จ้ะเดี๋ยวพี่โยกับแมรี่ก็เตรียมตัวจะจะใส่แล้วนะจ๊ะ จ้ะหลวงพ่อก็มาแล้วจ้ะเดี๋ยวพี่โยกับแมรี่ก็เตรียมตัว รอ
ปัจจัยไข่ตรงให้มัน ไข่ตรงนะ
อะไร
ปัจจัยนะ
เป็นยังไง
เออ ช่วยนี้ มึงอยากมาร่วมทำบุญด้วยนี่ มึงมายืนด้วยนี่
จ้ะก็ถือโอกาส ทำบุญวันเกิดไปเลยนะจ๊ะนี่ เพราะว่าเป็นตรงกับวันทำงานแต่ว่าเป็นวันค่ายเฉยๆนะจ๊ะไม่ได้ วันเกิดโดยตรงนะจ๊ะถ้าวันเกิดโดยตรงก็จะเป็นวันพุธที่สามสิบอย่างนี้นะจ๊ะ
เห็นแกหลายวันแล้วเนาะ
เห็นดิ
ไปไหนนะ
ก็อยู่นี่แหละถ้าว่าอยู่หลังบ้านน่ะเดิมที่ก็มาพอมาแลดูอ้าวว่าที่มันก็เขาเย็นน่ะเขาเย็นมันมากก็ไม่ได้หุงอันดิ พบกับลูกสาวก็มานอนเฝ้าอยู่นี่เลยไม่ยอมไปไหนเลย
เดี๋ยวก็ไปเองมัน ก็มาที่ผักจริงมันแหละ
ไทยมนุษย์
นั่นน่ะลูกสาวนั่นน่ะลูกสาวผมนะ
อันนี้ ว่าผักจริงมัน
เนาะ
มึงอย่าไอ้เพน
แทนแทนนี้
ไอ้เพนได้เนี่ย
ตักไปเลยลูกตักให้หมดเลยตักให้หมดเลยตักหมดเลย
ไม่ไม่ใส่นี่
ไม่ต้องลุกใส่ไปเลย ใส่เส้นแม่ไปเลยวัน
โน
วันนี้วันเกิดเขา
โน
อืม
โอ้ครับ
เกิด เกิดมีน้ำมากวดไหมนี่
โอ้ยพอได้สูบนี้สูบนี้เลย
ไม่ได้เอาน้ำ
เดี๋ยว
เอา
มากวดเลยจ้ะ
มากวด
น้ำเอาน้ำมาอันนี้เด้อ
ไม่ได้เอาน้ำมาเลยจ้ะ
กวดน้ำ กวดน้ำ
อันนี้เป็นพวกยาสามัญประจำบ้าน
เออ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 ดีละ
เป็นพวกยาธาตุยาขับน้ำ
เออเออ
ยาขับลมยาน้ำแก้ไอจ้ะ
แล้วก็กวดน้ำ วันเกิดก็ทำบุญกรวดน้ำแล้ว กรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็ขอที่ลงไป อิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุ
อะไรเพียง ยาเป็นโหตุตุจาโลเทวาตโยข้าพเจ้าขอท่านสิริทุกคนท่านทุกคนไม่เกิดไปทางการ
สัพเพปเรนตุสังกัปปาจันโทปนา ราโสยะถามานิโช
ถึงบิดามารดาครูประชาจารย์ทั้งลูกหลานและ
เจระโสยะถาอภิวาทนาสิเนสนิจังมุตาปจายโน
คนในใจ คนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน คู่กรรมคู่เวรและคู่กันขอให้ท่านได้กุศลผลไม่เทิน
จตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังอะนั
เทหมดเลยลูกเทหมดเลยเทหมดเลย
ง อาทิมันนั่นแหละก็แล้วก็
เออ นะเดี๋ยวจะ
ที่ก็
ปักตรงนี้
<laughs> ลูกน้องเต็ม
กบ
<laughs> จ้ะพี่โยก็ได้รวม ทำบุญในวันเกิดกับแม่แล้วนะจ๊ะ แล้วแม่ก็อวยพรให้พี่โยแต่เช้าเลยจ้ะเดี๋ยวพี่โย เอาหน้ามันนี่เป็นนั่นก็ได้จ้ะ
ใหม่ เลยเอาเขาหลังที่ความด้วย เออฝากแม่พระธรณีเป็นทิพยานว่าวันนี้ลูกศรีนันทุนกับถูกก็ได้ทำบุญเด้อถึง ปู่ย่าตายายสุขูทุกคนที่จิต สิมกงก็มาหลับเอาบุญกุศลก็อยู่กับของแม่ได้เด
แม่ยายใช่แม่ยายพูดพ่อ้ยายเลินอย่ามี
อนั่นได้ผู้ใหญ่พูดนั่นได้ปู่ย่าตายายนั่นได้ลูกทุกคนทุกคน
เทวดาปกปักรักษาพี่โยก็มารับเอาบุญเจ้ากรรมนายเวรก็มารับเอาบุญในครั้งนี้ด้วยจ้ะ
ตายายพระภูมิเจ้า พระภูมิเจ้าที่ก็มาเอาบุญเอานั่นกันเด้อกะลูก ยายเอ้ยมันลูก ให้บุญกุศลก็ได้เด้อ
โอ้ยพี่โยก็ลืมวาง ชามข้าวไว้ก็ถนนเลยจ้ะที่ดีมาไม่นานนะจ๊ะ
นั่นเป็นอะไรดอก
นี่แหละจ้ะพี่โยก็มา
มันแม่เป็น
<laughs> ทำบุญในวันเกิดกับแม่ลีนะจ๊ะนี่ ก็ก่อนไปทำงานนะจ๊ะ บรรยากาศยามเช้านะจ๊ะนี่นะจ๊ะโอ้บ้านพี่โยก็โลกอยู่นะจ๊ะนี่นี่นะจ๊ะบ้านเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่ที่พี่โยบอกว่ามันติดแอร์ที่ไหนไม่ได้นะจ๊ะนี่ คือเป็นสังกะสีแล้วก็เปิดโล่งมีรูตำช่องตำปลาเต้นะจ๊ะนี่
มาให้ดูอ่างไม่ดีเด้ออ่างส่วนตัวเนี่ยนะ
แม่ลีอยากให้ดูอ่างน้ำกุชชี่ของแม่ลีนะจ๊ะนี่ นี่ให้หลานชายไปสื่อมานี่จะดู
ลงอยู่ตรงนี้แหละจ้ะเมื่อวันเลย
โอ้ เนี่ยคิดดูว่าเขาไปนอนในอ่างนี่นะจ๊ะแม่แล้วก็ว่าปวดขาต้องคดขานะจ๊ะอ่างน้ำกุชชี่ของแม่ลีนะจ๊ะนี่ พี่โยไม่รู้จะน่าจะแบบเป็นยังไงนะจ๊ะเคยได้ยินแต่เขาว่ากุชชี่กุชชี่พี่โยก็เลย
กุชชี่ตามเขา
ว่าตามเขากันเลยจ้ะแต่ไม่รู้นะจ๊ะว่า มันจะเป็นแบบไหนนะจ๊ะนี่โอ้นี่ จะพี่โยให้ดู บ้านก็อาจจะลุกหน่อยด้วยจ้ะแต่ว่า ตั้งแต่ที่ว่าขนของหนีไฟได้อะไรได้แต่เราก็ไม่ได้เก็บ ที่ว่าไม่ได้ติดแอร์ก็พอแบบนี้เลยจ้ะ มันเป็นแบบนี้นะจะไม่ได้ตีฝาตีอะไรเราก็ทั้งนู้นก็โล่งไปเลยนะจ๊ะ จ้ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่โยก็เตรียมตัวไปทำงานเลยนะจ๊ะนี่ก็ เมลี่ก็นี่นะจ๊ะตามแบบว่า หน้าที่ประจำวันจะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่แต่เช้านะจ๊ะนี่
ใส่อาหารปลาจ้ะ
กวาด ถนนให้อาหารปลาอะไรอย่างงี้นะจ๊ะจะดูเมลี่ให้อาหารปลากันจ้ะ
สวยๆจ้ะนี่
มาดูเมลี่ให้อาหารปลากันนะจ๊ะ
สวย เลยจ้ะ
โอ้นี่ มีอยู่สองอ่างเลยจ้ะนี่อ่างตัวนี้อ่างนึงแล้วก็อ่างนู้นอ่างนึงนะจ๊ะ
ที่ อันนี้สองอย่างนี้สอง แล้วก็เป็นไอ้ถังไอ้เบ็ดซีเมนต์อีกสอง
เดี๋ยวพี่โยพาไปดูพื้นที่
ลอย
เมลี่ก็เคลียร์
เกลือ
เก็บนู่นเก็บนี่ไปจ้ะก็ยังเก็บไม่หมดนะจ๊ะ เหลือขนเสาขนไม้ออกไปนะจ๊ะ นี่ก็ เมลี่ก็พยายามเดินเก็บนู่นเก็บนี่ซุ้มเผาไปนะจ๊ะ ต้นมะม่วงก็โซนตายหมดเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวคงต้องได้ตัดทิ้งนะจ๊ะ ต้นมงต้นไม้ ต้นไม้เมลี่ด้วยจ้ะ ที่ว่า
ลอยกระดาษลอยนั่นหมดเลย
ที่ว่าตอนนั้นถ่ายดูที่ว่าตัวนี้จะเป็นสวนของเมลี่นะจ๊ะนี่ก็
ความร้อนของไฟเนี่ยจะลอยผิวหมดเลย
ความร้อนของไฟก็ดาดไปหมดแล้วจ้ะ อันนี้หน้ารถพี่โยก็ได้จะเปลี่ยนไฟอย่างเดียวอยู่นะจ๊ะแต่ว่าตัวกันชนก็ยังมีรอยแตกรอยอะไรอยู่นะจ๊ะยังไม่ได้ มี <coughs> ยังไม่ได้มีทุนที่ว่าพอจะไปเปลี่ยนนะจ๊ะนี่
ยังยุ่นอยู่นายังยุ่นอยู่
นะยังย่นอยู่นะจ๊ะเปลี่ยนแต่หลอดไฟไปก่อนนะจ๊ะเอาแบบว่าที่มันสำคัญเวลาขับรถในตอนกลางคืนนะจ๊ะนี่ สวนเมลี่กับสวนไปหมดเลยจ้ะนี่ ที่ว่าเคยเห็นตอนเมลี่รดน้ำแต่เช้าทุกวันนั่นนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยเคยถ่ายให้ดู บรรยากาศยามเช้าบ้านพี่โย <laughs> พี่ก็เดินทำนู่นทำนี่ไปนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะก็ทำบุญวันเกิดไปแล้วตอนเช้านะจ๊ะนี่ก็ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีมาอะไรมาเลี้ยงเมลี่เลี้ยงน้องวันนี้เจ้าของวันเกิดต้องเลี้ยงนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ว่า คนมากินวันเกิดเลี้ยงพี่โยนะจ๊ะนี่ต้องเป็นเจ้าของวันเกิดเลี้ยงซะเลยนะจ๊ะนี่
แม่ไม่ได้ไปตลาดเลย
<laughs> อะไรจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะก็มาทำบุญทำนั่นแหละก็ให้แม่อวยพรให้แต่เช้าเลยนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ารักลูกเยอะๆเลย
<laughs> เหมือนกันนะจ๊ะดีกันรักไม่ดีเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้กอดนะจ๊ะดิอายนะ
<laughs>
แต่จ้าก็ขอให้เมลี่มีความสุขในวันเกิดของพี่โยเหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีติ๊บมาให้ตอนเย็นนะจ๊ะนี่
จ้า
<laughs> คนวันเกิดต้องให้คนที่ทำให้เกิดนะจ๊ะ
<laughs>
จ้าเดี๋ยวพี่โยไปทำงานก่อนนะจ๊ะ
แม่ก็รักทุกวันแหละลูก รักตลอดเลย